สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูไก่งวงผัดน้ำพริกเผาแบบง่ายๆและอร่อยมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นให้คุณเตรียมน้ำพริกเผา ต่อมาให้คุณเตรียมไก่งวงบดหรือไก่งวงสับ ให้คุณเตรียมกระเทียม ให้คุณนำของหนักมาทุบๆกระเทียม ให้คุณนำเปลือกกระเทียมออกทิ้งไป หลังจากนั้นให้คุณใช้มีดหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณเตรียมในส่วนของถั่วแขก ถั่วแขกให้คุณนำไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณนำถั่วแขกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่ไก่งวงบดหรือไก่งวงสับที่เตรียมไว้ตามลงไป หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำปลานิดหน่อยตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งไก่งวงเกือบสุก ต่อมาให้คุณใส่น้ำพริกเผาที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่ถั่วแขกที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งถั่วแขกเกือบสุก ให้คุณปรุงรสด้วยผงปรุงรสรสไก่ ต่อมาให้คุณใส่น้ำตาล ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรส เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณตักผัดจัดวางใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูไก่งวงผัดน้ำพริกเผาแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ